คู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนูหรือว่าพี่พีทนะคะ สีแปลกไหมคะเล่าดิรอพี่พีทใจจะขาด รอเลยนะรอพี่พีทใจจะขาด
โอเค
ตายซะ
โอเคอย่างนี้นะสีปกติอะ
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรไป
เมื่อกี้ปรับแสงขึ้นแต่ว่ามันออกเป็นสีอะไรไม่รู้
ปรับขึ้นไปอีกนิดนึงได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
ไม่แจ้งเตือนสวัสดี
นี่ได้ไหม
1,700 คนค่ะ
ได้ไหมครับ
สวัสดี 1,800 คนค่ะ
เหลืองเหลือง
พี่พีทตาบวม
ทั้งเป็นหวัดตาบวมจมูก
สภาพทุกคนก็คืองอมมากนั่นเองนะคะ
บวม
วันนี้นะคะ TikTok นะคะ ใครอยากได้ของหนูมีของเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้นะ ซื้อเลยเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะคะ เหลืองไปเขาบอกเหลืองไป
เหลืองไปเหรอ หายเหลืองไหมครับ
ส้มไป
แชมพูยังไม่มาค่ะส้มไป
เหลืองไปส้มไป
ฮะ
กระดาษ เนาะ
แล้วพี่พียืนบังแสงหนูทำไมอะ
มากัน
แต่หนูชอบให้มันส้มๆนะหนูว่ามันสวยอะ
ละมุนใช่ไหม
วันนี้มีน้ำวิตามินมาขายด้วยค่ะ
หน้าตาอย่างนี้
กี่ขวดอะพี่พีมันคือกี่ขวดกี่อะไรยังไงเล่าให้หนูฟังซิ
เดี๋ยว ขอเช็คก่อน
หนูเช็คให้ไปมันเป็นปัญหาเหลือเกิน
น้อง น้องเขาบอกว่าสองแต่ว่า มันขอดูหน่อยสิ
แป๊บนึงหนูจัดการให้รอสักครู่
ว่าราคานั้นคือกี่ขวดถ้ามันมีค่าส่งเนี่ยจะไปเอาค่าส่งออก
พี่พีก็เข้าไปเลยในของหนูแล้วพี่พีก็ดูสิว่า วันนี้นะคะได้โค้ดส่วนลดเยอะมากนะคะคูปองส่วนลดเยอะมากๆนะตัวของน้ำวิตามินและมีตัวของเสื้อด้วยนะคะ ตัวน้ำวิตามินมันจะมีอยู่ในตะกร้านะคะ2ตะกร้าคือ2ขวดกับ6ขวดนั่นเองนะ
อ๋อโอเค
จะเป็นราคาแบบ2ขวดกับ6ขวดนะสำหรับตัวตะกร้าของน้ำวิตามินของพี่พีทนะคะใครจะเอากดตะกร้าได้เลย วันนี้คูปองเยอะมากนะคะ ดูคร่าวๆตอนนี้ที่มีคูปองขึ้นอยู่ประมาณ10คูปองใครอยากได้อะไรรีบกดนำไว้ก่อนเลยเยอะมากๆนะคะ วันนี้คูปองก็คือ150 บาทลด25 บาท199ลด30 บาทนะคะ250ลด50 บาท550 บาทลด100 บาท แต่ที่สำคัญคือมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นใครจะเอาอะไรรีบกดได้เลยปลายทางมีไหมบางอย่างมีปลายทางและบางอย่างไม่มีปลายทางนะแม่บางอย่างมีปลายทางและบางอย่างไม่มีปลายทางเขาบอกว่ามืด
บ้าเปิดไป
บ้านมันมืดไงบ้านมันเป็นถ้ำนึกออกไหมแกน้ำวิตามินใครจะเอานะคะพิมพ์ได้เลย
สวยสวยสวยกว่า
กดในตะกร้าได้เลยนะ
สวยกว่าพี่พี
ทุกคนจะเอาอะไรกด
โอเค
หนูจะเริ่มจากอยากได้อะไรสวัสดีค่ะ
อันนี้สวยกว่า
400 คนนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ของในตะกร้าเยอะมาก เริ่มจากเสื้อหรือว่าเริ่มจากน้ำวิตามินก่อนหรือเริ่มจากอะไร
สวยสวยสวยละ
เอาเสื้อก่อนเสื้อก่อนก็ได้
อ่ะเสื้อมา เสื้อนะคะ ตัวเสื้อที่พี่พีชใส่อยู่คือเสื้อแก้มพีชรุ่นใหม่นะคะ ที่ออกมาพี่จุ๋ม
หืม
แบตไม่พอนะเนี่ย
มาทั้งหมดเลยครับ
เสื้อนะคะ มีทั้งหมดกี่ลายพี่พีชคะ
มีทั้งหมด5ลายครับคือ
มีทั้งหมด 5ลาย ขนาดอกอยู่
แล้ว
ใช่มีที่ตัว
ที่
มันคุณบุ๋ม
ผม
ขนาดอกอยู่ที่
ต่อไปแล้วแบตไม่ได้นะเนี่ยมันเสียบไม่ได้ด้วย
ขนาดอกอยู่ที่46นิ้วนะครับก็คือรอบเนี้ยเป็น
นี่ไง
ร้านแก้มบุ๋มเหมือนเดิมเนาะเป็นเสื้อแก้มบุ๋มมีแท็กทุกอย่าง
แก้มพีชค่ะ
แก้มพีทแก้มพีทค่ะ ก็คือรอบนี้เป็นลายปักเนาะเดี๋ยวเอาให้ดูคือจริงๆเรามี5 ลายนะครับลายแรกเนาะลายแรกใส่อยู่
เขานี่อยู่อันนี้เขาต่อคอมพี่ปู เขาต่อคอมแบบต่อจอใหญ่
แต่ว่าวันนี้เรา
เออ
มีลายนี้
มันต้องถอดจอนั้น
เธอใครจะเอาเธอกดในตะกร้า
ลายนี้
มันมีลายแจ้งบอกเลย5ลายนะคะ ลายอยู่ชัดๆอยู่ในนี้นะอ่ะพี่พีชโชว์ของจริงไป
มันเป็นงานปักนะครับมันเป็นงานปักทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็มีไซส์เดียวเลยก็คืออก46ยาว30นิ้วนะมีสีขาวครับ
น่ารักวิน่ารักมาก ปักแล้วปักแล้วค่ะ อุ้ยลายนี้ก็น่ารัก
น่ารักทุก
งาน meeting ครั้งแรก
เอาไหม
พี่ปูทำอะไร
เอาลงยังไง
อันนี้
อันนี้ลายคลาสสิกแล้ว
ลายแรกนะคะ ลายแรก แล้วก็อันนี้จะบอกว่ามันมีเป็นแบบ
นี่น่ารักมาก
มันเป็นผ้าเย็บจริงๆ
ปักดิ้นทองดิ้นเงินด้วยเห็นปะใครจะเอาอันไหนกดได้เลยนะคะ อกอยู่ที่ 44 เท่านั้นนะคะ
นี่ตัวนี้
อกอยู่ที่ 44เท่านั้นน่ารักมากนะคะ
เออมีตัวที่ใส่
เป็นไซส์เดียวมีไซส์เดียวเลย
ตัวนี้เราไปว่า
ใครจะเอาลายไหนกดได้เลยวันนี้อย่างที่หนูบอกว่ามีคูปองส่วนลดด้วย ด้านหน้าปักเป็นแก้มพีชแบบนี้นะคะ ใครเอากดไว้ได้เลยนะ เห็นพี่พีชขายของ
แล้วเป็นหวัดด้วย
ไม่กล้าขี้เกียจเลย อ่ะใครเอารีบกดไปเพราะว่าใส่ในจำนวนไว้ในตะกร้าไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นใครเอากดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ
คูปองเขาลด 50 บาทด้วย
ตัวละ 359 บาทนะครับ
สำหรับเสื้อนะคะสำหรับเสื้อใครเอากดได้เลยนะคะคูปองลดเยอะมากจริง
ฟองลดเยอะมาก
ๆนะคะ เก็บปลายทางสำหรับเสื้อไม่มีเก็บปลายทางนะคูปองวันนี้แจกฉ่ำมาก
รีบเลย
ไม่ว่าจะพี่จะซื้อ150 199 250 หรือ550 บาท มีคูปองลดทั้งหมดตั้งแต่ 25 30 50 100 บาทนั่นเองนะคะ
เอาไว้พรุ่งนี้เหรอ เออ